บัดนี้หน้าไม้บางบ่อนได้เส้นหนึ่งบางบ่อนสองเส้นบางบ่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้ก็ ผมกำลังเดินทางไปที่บ้านงิ้วด่อน อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ทราบมาว่าที่หมู่บ้านเขามีการ ต่อเรือลำใหม่ นะครับ ต่อเรือลำใหม่เป็นเรือของหมู่บ้าน นะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูกันว่าตอนนี้ทำกันถึงไหน อย่างไรแล้วเป็น เรือ พิกัดเท่าไหร่
หนึ่งแกนดอกนะ หนาแข็งอ่ะนะ
ลำนี้มีชื่ออย่าง
สาวสวยจามจุรี
สาวสวยจามจุรี อันนี้นี่เป็นเรือของ
หมู่บ้าน
ของหมู่บ้าน บ่ได้เป็นของวัด เป็นหยังจังจามจุรี
ประจามดุเอาไม้จามจุรีมาเฮ็ด กงเรือ
โอ้ โอ้ว่าชื่อเรือนี่มันต้องมีที่มาเด้เออเวลาเราเรา
เพราะว่าเอาไม้เอาไม้ตะเวนมาเฮ็ดกงและไม้ตะเวนชื่อจริงภาษาไทยเป็นเป็นจามจุรี
ไม่เนี่ยไม้ขี้เสียด
เรือลำนี้เป็นไม้ขี้เสียดทั้งลำ
ไม้ขี้เสียดทั้ง
ไม้ผู้เฒ่าที่เรากล้า
แต่ไม้ขี้เสียดที่เป็นไม้บอมน้ำ
เออมันต้องลองมึงเนาะ
ลองมาหลายลำแล้ว
คืออยู่ซะ
ของผู้กลมลำน้อยอ่ะลำที่ดังๆช่วงดังๆนะครับที่อินซีเฮ็ดให้ลำแรกก็ไม้ขี้เสียด
เอาน้ำแข่งก่อน
เออลำสีน้ำเงินนะ
ตัวพี่ได้สิแข่งก่อน ได้พอไปก่อน
โอเคสม ผู้ใหญ่เราไปยืมแล้วทางร่มเขาออกมาให้แหละ
เออเราเตรียมไว้ให้เบิดแล้วก็ยังว่าเพิ่น จักเรามาแต่ไหนแต่ละวันคำนี้เรามาใส่ไหน บิดบิด ไว้ทีแรกไอ้เลื่อยไว้เป็นหนาสี่สิบสามสิบผลก็มีเนาะซาวก็มีหนาใหญ่เลยเฮ็ดคือไม่
และแล้วยังมาซอยทีหลัง
ปูพื้นนี่เออ
แล้วยังมาอัน
บานนี้มันบ่ได้บานนี้
แล้วยังมาซอยน้อย
เออแล้วว่าสิมาซอยน้อย
สิ เออสิบเซนเหรอสิบเซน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 
แม่นที่แรกว่าสิเอาสิบเซน บ่ได้อีกบาด
บ่ได้ บ่ได้สิบเซนทีแรกบ่ได้
โอ้ย
มันต้องค่อยๆลดลดทีละครึ่งทีละครึ่ง
บานนี้หนาไม้บางบ่อน ได้เส้นหนึ่งบางบ่อนสองเส้นบางบ่อน แปดมิลอยู่